สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูปูอีกครั้งนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมสร้างสรรค์การปั้นดินน้ำมันนะคะ ไม่ทราบว่าคลิปที่ผ่านมาเด็กๆ ปั้นกันได้ไหมคะ เด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาปั้นรูปอะไรกันเอ่ย เด็กๆ เห็นไหมคะ ลองทายสิคะ ว่ามันคือรูปอะไร อ่า เป็นรูปปูนะคะ แกลบปูนะคะ เด็กมาดูสีดินน้ำมันนะคะ ที่ต้องใช้ว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งนะคะลูก สีเหลือง yellow สีเหลืองนะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปนะคะ สีแดง red สีแดงนะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกัน ต่อไปนะคะ สีขาว white สีขาวนะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ สีชมพู pink รูปทรงกลมนะคะลูก ต่อไปนะคะ สีดำ black รูปทรงกลมเหมือนกันค่ะ ค่ะ ทีนี้เด็กๆ พร้อมที่จะปั้นกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มปั้นกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ขยำดินน้ำมันสีเหลืองนะคะ ค่ะ ขยำเลยนะคะ ลูกขยำ ค่อยๆขยำนะคะ ให้เป็นรูปทรงกลมนะคะ เราจะทำส่วนลำตัวของปูกันนะคะลูก อ่า ค่อยๆหมุนนะคะ ลูก เอาให้กลมนะคะ ของเด็กๆกลมหรือยังคะ ถ้าของเด็กๆกลมแล้วนะคะ ตั้งไว้กับพื้นนะคะลูก แล้วก็ให้เด็กๆใช้ฝ่ามือนะคะ กด กดให้แบนเลยนะคะ เราก็จะได้รูปทรงของลำตัวของปูแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะลูก เราจะมาทำส่วนก้ามปูนะคะ แล้วก็ขาของปูนะคะ อ่า ทีนี้แบ่งดินน้ำมัน ออกเป็นสองส่วนเลยนะคะลูก ค่ะ เสร็จแล้วนี้ก็แบ่งเป็นสองส่วนเหมือนกันนะคะลูก หลังจากนั้นขยำดินน้ำมันเหมือนเดิมนะคะลูก ให้เด็กๆหมุนให้กลมเหมือนเดิมค่ะ หมุนให้กลมแล้วก็เนียนๆเลยนะคะ ของเด็กๆเนียนหรือยังคะ ตั้งไว้นะคะ อีกก้อนหนึ่งนะคะลูก ค่ะ เนียนแล้วตั้งไว้นะคะลูก ทีนี้ ส่วนที่เหลือนะคะ แบ่งเป็นหกส่วนนะคะลูก แบ่งเป็นหกส่วนนะคะ แบ่งเป็นหกส่วนนะคะ เราก็มาทำเป็นกลมๆเหมือนเดิมค่ะลูกขยำนะคะ แล้วก็ปั้นให้เป็นกลมๆเหมือนเดิมค่ะ ตั้งไว้นะคะลูก ตั้งไว้นะคะ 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 ค่ะเด็กๆคะเราก็จะได้ส่วนก้ามปูกับขาของปูแล้วนะคะ เด็กๆทำได้ไหมเอ่ย ขั้นตอนต่อไปนะคะเด็กๆเรามาปั้นดวงตาของปูกันนะคะให้แบ่งส่วนของดินน้ำมันนะคะ สีขาวนะคะสองส่วนนะคะลูก ให้เท่าๆกันนะคะหนึ่งส่วน สองส่วน แล้วก็แบ่งอีกสองส่วนนะคะลูก ให้เล็กกว่านี้หน่อยนะคะ หนึ่งส่วน สองส่วนนะคะ หลังจากนั้น ก็มาขยำนะคะลูก ทำให้เป็นวงกลมเหมือนเดิมค่ะใช้นิ้วก็ได้ลูกทำให้เป็นวงกลมนะคะ หลังจากนั้นตั้งไว้นะคะลูก ตั้งไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะลูก ดวงตาของปูสีดำนะคะ แบ่งชิ้นส่วนมาสองส่วนเหมือนกันค่ะลูก ไม่ต้องใหญ่มากนะคะอ่าสองส่วนนะคะหนึ่งส่วน สองส่วนให้เท่าเท่ากันนะคะลูก อ่าให้เท่าเท่ากันนะคะหลังจากนั้นก็ทำให้เป็นวงกลมเหมือนเดิมค่ะลูกให้เป็นวงกลมนะคะ ทีนี้เราก็จะได้ชิ้นส่วนของดวงตาแล้วนะคะ E Y E I ตานะคะลูก อ่า ค่ะเด็กๆขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำแก้มของปูกันนะคะ ใช้สีชมพูนะคะลูก แบ่งดินน้ำมันเป็นสองส่วนเหมือนเดิมค่ะลูก ให้เท่าๆกันนะคะ หนึ่งส่วนนะคะ สองส่วนนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เด็กๆหมุนให้เป็นวงกลมเหมือนเดิมค่ะ ให้เป็นวงกลมเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ตั้งไว้นะคะลูก ตั้งไว้นะคะ หลังจากนั้นเราจะมาทำปากกันนะคะ เมาส์ปากปูกันนะคะ แบ่งดินน้ำมันหนึ่งส่วนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะคะลูก เป็นวงกลมก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทำให้เป็นส่วนยาวๆนะคะ ลูก เป็นปากนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามางอโค้งนะคะลูก โค้งนะคะลูก โค้งขึ้นไปนะคะ เป็นส่วนปากของปูนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆช่วยนับหน่อยนะคะว่า ดินน้ำมัน yellow สีเหลือง มีกี่ก้อนคะ เด็กๆลองลองนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทีนี้เรามานับภาษาอังกฤษกันนะคะ one two three four five six seven eight nine ได้ไหมคะเด็กๆ ต่อไปสีขาว white มีกี่ก้อนคะ เด็กๆช่วยครูปูนับหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ one two three four ได้ไหมคะเด็กๆ ต่อไป สีแดง มีเท่าไหร่คะ หนึ่ง one ต่อไปนะคะ สีชมพู มีกี่ก้อนเอ่ย pink หนึ่ง สอง one two ต่อไปนะคะ สีสุดท้ายแล้วนะคะ สีดำ black นะคะ เด็กๆดูสิคะว่ามีกี่ก้อน หนึ่ง สอง one two ได้ไหมคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาประกอบตัวปูกันนะคะ เริ่มจากขาปูกันนะคะ ลูกวงกลมที่มีหกชิ้นนะคะลูก ให้เด็กๆทำให้มันยาวๆนะคะลูก ค่ะ เราจะได้ขาปูหกส่วนแล้วนะคะ ต่อไปทีนี้กลมๆก้อนใหญ่ๆสองก้อนนะคะ เป็นส่วนก้ามปูนะคะลูก ขึงให้ยาวๆเหมือนเดิมค่ะลูก ให้เท่าๆกันนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆหยิบมานะคะลูก บีบเข้าไปนะคะ ให้เป็นส่วนก้ามของปูนะคะ ลูกสอง สองข้างเลยนะคะลูก บีบเลยค่ะ ให้เป็นส่วนก้ามนะคะลูก เด็กๆทำได้ไหมคะ หลังจากนั้น นำมาประกอบส่วนตัวนะคะ ใส่ก้ามก่อนเลยนะคะ ลูกอันดับแรก ก้ามปูก่อนเลยค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะลูก ต่อไปทีนี้เราก็มาใส่ส่วนขานะคะ เด็กๆได้ยังคะ ได้เหมือนครูปูยังเอ่ย หลังจากนั้น เรามาเริ่มทำดวงตาของปูกันนะคะ หยิบสีขาว สีขาวที่เด็กปั้นไว้นะคะ มาติดไว้เลยค่ะลูก ใช้หัวแม่มือกดนะคะลูก ต่อไปนะคะ สีดำ black นะคะ ที่เด็กปั้นไว้นะคะ มาติดเหมือนกันเลยค่ะ ค่อยๆกดนะคะลูก หลังจากนั้นสีขาวก้อนเล็กๆนะคะ สองก้อน ก็มาติดเลยค่ะลูก หลังจากนั้นเรามาทำแก้มแดงๆให้น้องปูกันนะคะ เด็กๆก็ติดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ปากค่ะลูก เป็นไงคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำได้ไหมคะ ทีนี้นะคะครูปูจะให้เด็กๆลองมาสรุปส่วนประกอบของปูหน่อยนะคะลูก ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ครูปูอยากถามว่ามีก้ามเท่าไหร่เอ่ย มีก้ามเท่าไหร่คะ เด็กๆลองนับดูสิคะ อ่า มีก้ามสองนะคะ true นะคะ ต่อไปดูขาของปูนะคะ ส่วนขาของปูนะคะ เด็กๆลองนับของเด็กๆนะคะ ว่ามีเท่าไหร่คะ ลองนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ของเด็กๆเท่าของครูปูเปล่าคะ อ่า หกนะคะ เท่ากับหกนะคะ ต่อไปมีดวงตากี่ดวงเอ่ย สองดวงนะคะ ถ้ามีสามดวงไม่ได้นะคะลูก ต่อไปมีแก้ม มีแก้มเท่าไหร่คะ แก้มมาแก้มมาค่ะลูก สองนะคะ เมาส์ปาก มีเท่าไหร่คะ one หนึ่ง อ่า เด็กๆนะคะ ทำได้ไหมเอ่ย ค่ะ เด็กๆจ๋า เด็กๆอย่าลืมส่งผลงานของเด็กๆนะคะ ไปที่ในไลน์กลุ่มชั้นเรียนของเด็กๆนะคะลูก เพื่อที่จะดูว่าของเด็กๆทำสวยหรือเปล่านะคะ แล้วคลิปต่อไปนะคะ พบกับครูปูใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ